สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เอามาลงให้ดูนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนจะเข้างวดนี้ก็ต้องไปรอดูในวันที่16นะครับถึงจะรู้นะครับ สูตรก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับใครชอบสูตรไหนนะครับค่อยนำไปเป็นแนวทางนะครับ มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ จะใช้หลักพันนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกหลัก10หน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก4คงที่ ก็ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่และบวก2ก็จะมีตัวเด่น2ตัวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก093นะครับ สูตรคำนวณได้0กับ2นะครับ ออก093 9นะครับบวก3ก็จะได้แต้ม2นะครับสำหรับท่านที่ทราบอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับบางท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าแต้มรวม2ตัวบนคืออะไรก็คือหลัก10บน บวกหลักหน่วยบนนั่นเองนะครับคือ9บวก3ได้12แต้ม2ก็จะเข้าที่เลข2นะครับนี่สูตรงวดแรกเข้าที่เลข2แต้ม2ตัวบนนะครับ แต้ม2ตัวบนนี้ก็จะมีสูตรที่มี5ตัวนะเป็นสูตรเก่าที่ลงให้นะครับอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้5กับ7นะครับออก196นะครับ9บวก6ได้15นะครับแต้ม5เข้าตัวนี้นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้0กับ2รางวัลออก519นะครับ1บวก9ได้10แต้ม0นะครับ แต้ม0ก็เข้าตัวแรกนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้0กับ2ตัวเดิมนะครับแล้วรางวัลออก411 1บวก1ได้2แต้ม2เข้าตัวนี้นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้8กับ0รางวัลเลขท้าย3ตัวออก417 1บวก7ได้8แต้ม8เข้าตัวนี้นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้5กับ7เลขท้าย3ตัวออก652นะครับ5บวก2ได้7แต้ม7นะครับ แต้ม7เข้าตัวนี้นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้0กับ2เลขท้าย3ตัวออก873นะครับ7บวก3ได้10แต้ม0นะครับเข้าตัวนี้ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้7กับ9นะครับ รางวัล3ตัวรางวัลที่1ออก907นะครับ0บวก7ได้7แต้ม7นะครับแต้ม7เข้าที่เลข7 งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้4กับ6นะครับ เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก906 0บวก6ได้6แต้ม6นะครับแต้ม6ก็เข้าตัวนี้ แล้วก็มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรแต้มรวมคำนวณได้8กับ0เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก019นะครับ1บวก9ได้10แต้ม0นะครับ เข้าตัวนี้ สถิติย้อนหลังให้ดู10งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดติดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับวันที่16พฤษภาคมเดี๋ยวมาดูว่า จะได้ เลขอะไรนะครับมาดู วิธีการคำนวณนะครับ สูตรเราจะใช้หลักพันหลักพันเลข3บวกหน่วยบนเลข9บวก10ล่างเลข6บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง0บวก0ได้0บวก10หน้าครั้งที่2เลข8บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข0บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง7 7 14แล้วบวกเลข4บวกเลข4คงที่นะครับ3นะครับบวก9ได้12 12บวก6ได้18 18บวก8ได้26 26นะครับก็เป็น30 30ก็เป็น36 36นะครับ36บวก4ได้40ถูกหรือเปล่า เนี่ยผมเช็คดูอีกทีนะพันหน่วยบน10ล่าง หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้า ครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง บวก4 3 9 6 0 8 0 7 7 14บวก4นะครับ3 9 12 12บวก6 18 8 8 16 16 16 16บวก4 20 20ก็เป็น20ก็เป็น3 30นะครับ30 34นะครับ บวกผิดนะครับ3 9 10 3 9 12 12 6 18 18 8 26 26 26ก็เป็น30 30ก็40 40 44นะ บวกไปบวกมายังบวกผิดนะครับลงหลายคลิปเลยตาลายนะครับ44นะครับผม ได้เลข4ตัวแรกนะครับ4บวก2นะครับ 4บวก2ก็ได้6ได้4กับ6นะครับ ดังนั้นแต้มรวม2ตัวบนงวดนี้นะครับ ได้4กับ6ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมานะครับ เลข4หรือเลข6ก็ต้องไปรอดูในวันที่16ถึงจะรู้คำตอบนะครับตรงนี้ก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบก็นำไปเป็นแนวทางดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบรอดูสูตรใหม่นะครับ ยังจะมีสูตรอื่นที่เป็นแต้มรวม2ตัวบนนะครับ บางสูตรผมก็ยังไม่ได้ลงนะ บังเอิญว่าชอบสูตรนี้นะครับชอบสูตรที่เป็นแต้ม4กับแต้ม6นะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับเดี๋ยวจะมีสูตร มาครบ3ตัวบนสูตรใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวจะลงให้นะครับดังนั้นก็ชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ เอาคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ